ที่ ทำกิจกรรมนั้นเกิดอะไรขึ้นในสิ่งที่สร้างความประทับใจอะไรต่างๆไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีอีกแล้วอะไรทำนองนั้นและกรณีนี้ เรียนกับคุณทศว่ามันจะต้องเคลื่อนตัวถ้าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมเคลื่อนตัวแน่นอนแล้วมันด้วยเนี่ย เขาก็เรียกตัวเขาเองว่าผม
แล้วต้องยื่นที่โรงพักด้วยไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ผมอยากรู้แนว
อันเดียวกัน
มาทำงาน
อันเดียวกับของ
โรงพักคือยื่น
เล่มเดียวกัน
เรื่องของคดีครับ
คดีถึงไหน
คือขณะนี้ กลุ่มบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดชัยภูมิได้รับ การแจ้งข้อกล่าวหาจากคณะ กรรมการไต่สวนของปปช.และเราได้ทำหนังสือ ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาซึ่งปปช.กำหนดให้เราแก้ข้อกล่าวหาได้15วันและในขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของปปช.ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรซึ่งเรากำลังสดับตับฟังอยู่แต่เราก็เกิดความรู้สึกประวันพรั่นพรึงว่าเราจะถูกกลั่นแกล้งอย่างไม่เป็นธรรมเราจึงรวมตัวกันวันนี้ครับจะมีการรวมกลุ่ม และขับเคลื่อน เข้าไปยังจุดต่างๆที่เรา เกิดความรู้สึกมั่นใจว่าจะให้ความเป็นธรรมกับเราได้ในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นที่ทำเนียบรัฐบาลหรือรัฐสภาหรือองค์กรทางการเมืองที่เกี่ยวข้อง ในหลายภาคส่วนครับจุดประสงค์ของเราที่มาวันนี้มาเพื่อแสดงความขอบคุณตำรวจสถานีตำรวจ โรงพักจตุรัสที่อำนวยความสะดวกและ ดูแลความเรียบร้อยต่างๆในวันประชุมแถลงข่าววันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมาที่สำนักงาน เขตการศึกษา เขต 3 ชัยภูมิและการต่อสู้ต่อไปข้างหน้านั้น หลังจากที่เราได้มอบเอกสารให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วถ้าเราเกิดความรู้สึกว่ายังไม่ได้รับความเป็นธรรมเราก็จะขออนุญาตพี่น้องคนไทยทั้งประเทศว่าขอขับเคลื่อนเข้าสู่ส่วนกลางเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครูเป็นผู้ถูกใส่ร้ายเหมือนกับเป็นแพะรับบาปหวังว่าพี่น้องคนไทยรวมทั้งพี่น้องผู้สื่อข่าวคงจะให้ความเมตตาด้วยครับ
ไม่ต้องแนะนำแล้วนะ
ครับ เจอกันบ่อยแล้วครับ
จังหวัดชัยภูมิ พร้อมทั้งเพื่อนพ้องน้องพี่ประชาชนทั่วไปได้จัดกิจกรรมที่ห้องประชุมสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษาที่3ได้จัดเจ้าหน้าที่ ไปอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สมประสงค์ทุกประการแล้วได้เป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไปแต่พวกเราก็รู้สึกภาคภูมิใจใน โรงพักของเรานะครับขอบคุณนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน